ช่วงลับคมสมอง ให้เด็กๆช่วยเลือกหน่อยนะคะ ว่ากระดองอันไหนนะ เป็นกระดองของเจ้าเต่า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เฉลย กระดองของเจ้าเต่าก็คือข้อ D นั่นเองค่ะไหนใครตอบถูกต้องบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆอนุบาลหนึ่งในบทเรียนถัดไปนะคะ จะเป็นเรื่องของการระบายสีกระต่ายค่ะ ให้เด็กๆ open your book นะคะ เปิดไปหน้า rabbit หรือว่ากระต่ายนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเจอตัวกระต่ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันดีกว่าค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ชี้คำศัพท์ด้านล่างเจ้าตัวกระต่ายเลยค่ะ โอเค spell the word เดี๋ยวเรามาสะกดคำไปพร้อมๆกันนะคะ R A B B I T rabbit rabbit กระต่าย กระต่ายแสนซนนะคะ หน้าตาน่ารักแบบนี้เลย ในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า ให้เราเนี่ยนะคะ ระบายตัวเจ้ากระต่ายเนี่ยด้วย color blue สีฟ้านะคะนี่ สีฟ้านะคะ blue แล้วก็ให้ ฟันของเจ้ากระต่ายเนี่ยนะคะ เป็นสีขาวนะคะ white สีขาว ส่วนหางนะคะของพี่กระต่ายเราจะให้เป็นสีม่วงค่ะ purple ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายไปพร้อมๆกันดีไหมเอ่ย ขั้นตอนของการระบายสีก็ไม่ยากเลยนะคะ ให้เราใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้นะคะ จับสีระบายสีวนไปวนมาหรือขึ้นลงขึ้นลงนะคะ พยายาม control มือนะคะ ให้ระบายอยู่ในกรอบด้านในนะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ทาดัน และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ Rabbit กระต่ายของคุกกี้ค่ะ ของเด็กเสร็จกันหรือยังเอ่ย แต่ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ มาค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามาสะกดคำภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ Spell the word R A B B I T rabbit rabbit กระต่าย แล้ววันนี้นะคะ สีที่เราใช้จะมีเยอะแยะมากมายเลย มาดูที่สีแรกกันเลยนะคะ ข้างในใบหูนะคะ ก็คือสีดำค่ะ black สีดำนะคะ black สีดำ ต่อมานะคะที่ตัวพี่กระต่ายของเรานะคะ เราจะใช้เป็น sky blue sky blue สีฟ้า ท้องนะคะ ท้องของพี่กระต่ายเนี่ย แล้วก็ฟันนะคะ ขาวเลยเป็น color white white สีขาวนะคะ มาที่แก้มนะคะนี่ที่ปากที่แก้มเนี่ยนะคะ เป็นสีส้ม orange orange สีส้มนะคะ จมูกนะคะ color brown brown สีน้ำตาล และหางของเขาก็คือ purple purple สีม่วงนั่นเองค่ะ และพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ อาทิตย์นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ